เม็ดเดียวเน้นๆ แอดรัชนกมีโชค อาจารย์เต่า แอดใต้ฟ้า หนึ่งพยหกแปด
Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินมาแล้วหลังจากที่หยุดพักการติวไปหนึ่งวันนะคะ มาติวกันต่อกับการบ้านวิชาความปังใน อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ สมุดมาปากกาพร้อมค่ะ อยู่ในช่วงกลางเทอมแล้วนะคะ ทุกคนบางคนก็กาข้อสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ แล้วก็ขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากใบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นเจ้าของเดียวกันกับใบสายด่วนที่ให้สองหางเน้นๆก็คือหกหนึ่งกับหกเก้านั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขชุดนี้ก็เข้าทั้งสองตัวบนฟ้า แล้วก็เข้าทั้งชุดสองตัวลงล่างเลยนะคะ แต่ว่าแอดมินนำมาฝากเฉพาะใบสายด่วนเท่านั้นที่ให้สองหางเน้นๆนั่นก็คือเลขหกหนึ่งกับเลขหกเก้านะทุกคน ส่วนชุดนี้นะคะ เจ้าของข้อมูลเขาให้มาค่ะทุกคนสำหรับงวดใหม่ค่ะ ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งพยนะทุกคนชุดสามตัวของเขาจะมีเลขห้าเก้าแปด ห้าแปดสองแล้วก็เลขห้าหกสองนั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคน ห้าเก้าแปด ห้าแปดสอง แล้วก็เลขห้าหกสองนั่นเองนะ ส่วนสองตัวให้เน้นๆที่เลขเก้าแปด แปดสอง แล้วก็เลขหกสองอีกครั้งนะทุกคน เก้าแปด แปดสอง และเลขหกสองนั่นเองสำหรับชุดสามตัวแล้วก็สองตัวบนฟ้านะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันทั้งนี้ทั้งนั้นใบสายด่วนจะมาวันเลขออกถ้าแอดมินเจอมาจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีโชคค่ะ ให้มาเรียบร้อยแล้วเป็นชุดเน้นของเขานะงวดที่ผ่านมาเลขของแอดรัชนกมีโชคก็เข้าหกหนึ่งเข้าเป็นตัวเน้นเลยค่ะทุกคนและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะหนึ่งพยแอดรัชนกมีโชคให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งงวดนี้จะมีเพียงหางเดียวตัวเดียวเน้นๆเท่านั้น เนื่องจากว่าแอดรัชนกมีโชคตัดตัวดับออกไปแล้วทั้งหมดแปดตัวค่ะ ยังคงเหลือเลขเก้ากับเลขห้าที่ไม่ติดดับของแอดรัชนกมีโชคนั่นเองอ่ะมาลุ้นการสำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งพยชุดสองตัวลงล่างหางเดียวแขนๆของแอดรัชนกมีโชคจะเข้าไหมเขาให้เน้นๆที่หางนี้มาดูกันที่ใบนี้จะได้ชัดเจนนะคะทุกคนอ่ะสองตัวลงล่างแอดรัชนกให้ตัวเดียวเลยเก้าห้าห้าเก้าให้เน้นเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือเลขเก้าห้านั่นเองนะคะทุกคนแน่นอนว่าแอดมินเคยเทียบชนตัวเลขให้ดูแล้วในหลายๆ อี พี นะคะทุกคนว่าเลขเด่นตรงกันในงวดนี้ นั่นก็คือเลขเก้าห้าและห้าเก้านั่นเองก็เป็นไปตามที่คาดหมายนะทุกคนแอดรัชนกมีโชคให้หางเดียวเก้าห้าห้าเก้าเรียกได้ว่าตอกย้ำความดังไปอีกสำหรับเลขนี้อามาลุ้นกันเลขเด่นเลขดังงวดนี้จะมาไหมเก้าห้าและห้าเก้านะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างค่ะแอดใต้ฟ้าให้มาเรียบร้อยแล้วในงวดนี้หนึ่งพยซึ่งงวดนี้แอดใต้ฟ้าให้มาเพียงสามหางเท่านั้นนะคะทุกคนเด่นไปที่เลขเจ็ดค่ะจับคู่จะมีศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็เลข เก้าเจ็ด อีกครั้งนะคะทุกคน ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด และ เก้าเจ็ด นะคะทุกคนระวังชุดเบิ้ล เจ็ดเจ็ด เขาให้มาเด่นที่เลขเจ็ดงวดนี้มาลุ้นกันว่าตัวเลขของแอดใต้ฟ้าจะเข้าไหมหนึ่งพยเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างค่ะทุกคนเป็นเลขของเฮียนันนะคะเฮียนันให้มาในงวดนี้หนึ่งพยชุดสามตัวให้มาหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขสามเก้าศูนย์นะคะส่วนชุดสองตัวลงล่างค่ะเฮียนันให้มาเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเช่นเดียวกันในงวดนี้นั่นก็คือเลขหนึ่งห้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าตัวเลขของเฮียนันจะมาไหมซึ่งก็ถือว่าเลขของเฮียนันในงวดนี้ก็สวยเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้นะคะทุกคนอ่ะใบนี้เข้าสามตัวมาแล้วเคยเข้าสามตัวมาแล้วแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าหกเก้าเก้าหกเช่นเดียวกันสามตัวเกือบเข้าสามตัวเลยค่ะทุกคนเขาให้เจ็ดเก้าหกกับหกแปดเก้ามานะคะทุกคนก็ถือว่ามีสองตัวหกเก้าด้วยนะคะและสำหรับงวดนี้ค่ะทุกคนแอดมินขออนุญาตอ่านเฉพาะชุดสามตัวนะคะสามตัวของเขาให้มาจะมีเลขสองห้าเจ็ด สองเจ็ดแปด แปดสองห้าแล้วก็เลขแปดเจ็ดศูนย์นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นการสามตัวมีทั้งหมดสี่หางเจ้านี้ใบนี้เคยเข้าสามตัวมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็งวดที่แล้วเข้าแค่สองตัวเท่านั้นเกือบเข้าสามตัวมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของเขาจะเข้าสามตัวไหมนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ชุดนี้กันบ้างค่ะทุกคนเป็นเลขของอาจารย์เต๋านะคะอาจารย์เต๋าให้มาในงวดนี้ค่ะหนึ่งพยอาจารย์เต๋าบอกว่าใบงบน้อยนะให้จัดชุดนี้สามหางเน้นๆในงวดนี้นั่นก็คือเลขสามหนึ่ง สามห้าแล้วก็เลขหนึ่งห้านั่นเองอีกครั้งนะทุกคนสามหนึ่ง สามห้าและเลขหนึ่งห้าซึ่งก็ถือว่าในนี้มีเลขหนึ่งห้าของอาจารย์เต๋ามาตรงกันเลยกับเลขของเฮียนันค่ะเฮียนันให้มาชุดสองตัวลงล่างหางเดียวแขนแขนนั่นก็คือเลขหนึ่งห้าเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าเลขของอาจารย์เต๋าจะเข้าไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะฉายาของเขาอาจารย์ไม้เอกให้มานั่นเองในงวดนี้หนึ่งพยนะทุกคนอาจารย์บอกว่าให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้หางนี้เลยสามตัวหางเดียวแขนแขนในงวดนี้นั่นก็คือเลขแปดเก้าห้าค่ะสองตัวให้เน้นๆไปที่เลขห้าเก้ากับเก้าห้านะทุกคนแน่นอนห้าเก้าเก้าห้าของอาจารย์ไม้เอกนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับสองตัวลงล่างเม็ดเดียวเน้นๆของแอดรัชนกมีโชคค่ะแอดรัชนกให้มาสองตัวลงล่างเน้นๆที่เลขเก้าห้าอาจารย์ไม้เอกให้มาก็มีเลขนี้เช่นเดียวกันตัวเน้นหางเดียวเอามาลุ้นกันเรียกได้ว่าตอกย้ำความดังไปอีกสำหรับห้าเก้าเก้าห้าใน อี พี นี้ก็ถือว่ามีเลขเด่นตรงกันเก้าห้าห้าเก้าอีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันส่วนสามตัวของอาจารย์ไม้เอกสวยมากๆค่ะทุกคนแปดเก้าห้างวดนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดโฮปลักกี้ฉายาของเขาให้มาหนึ่งพยค่ะชุดวินของเขานะคะแปดหกเก้าศูนย์จับคู่สามตัวจะมีแปดเก้าศูนย์ แปดหกศูนย์ เก้าศูนย์หก แล้วก็เลข เก้าหกแปด นั่นเองนะคะสองตัวจะมี แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหก แล้วก็เลข ศูนย์หก นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของ แอด Hope Lucky จะเข้าไหมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขาแอดเจี๊ยบนั่นเองเป็นข้อมูลใหม่แอดมินเจอมาอีกทีนึงเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะคะเขาให้มาหนึ่งพยค่ะชุดวินจะมี แปดศูนย์ห้าสี่ สองตัวจับคู่จะมี แปดศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าสี่ แปดห้า ศูนย์สี่ แล้วก็เลข แปดสี่ นั่นเองตัวเน้นของเขาน่าจะเป็นที่ขีดเส้นใต้ไว้นั่นก็คือเลข ศูนย์ห้า ห้าสี่ ศูนย์สี่ และเลข แปดสี่ นั่นเองเอามาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดเจี๊ยบจะเข้าไหมนะคะและตามมาด้วยกับชุดนี้ค่ะแอดประกอบให้มาชุดสามตัวงวดนี้หนึ่งพยนะคะจะมีเลข สอง สาม ห้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ สอง แล้วก็เลข สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเองเป็นชุดสามตัวของแอดประกอบนะคะส่วนสองตัวค่ะจะมีเลข สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ และเลข สี่ หนึ่ง นั่นเองในงวดนี้อ่ะเขาให้วิ่งที่เลขสามกับเลขสี่นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดประกอบจะเข้าไหมนะคะและหลังจากนั้นค่ะทุกคนมาดูกันที่ใบนี้ฉายาของเขาแอดหนุ่มสุพรรณนั่นเองงวดนี้เขาเปลี่ยนฉายาเป็นแอดอาวสุพรรณนั่นเองนะคะทุกคนหนึ่งพฤศจิกายนเขาให้มาเด่นที่เลขหกกับเลขเจ็ดค่ะจับคู่สองตัวของเขานะคะจะมีเลขหกหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด และเลขเจ็ดแปดอีกครั้งนะคะทุกคนจะมีเลขหกหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ด แล้วก็เลขเจ็ดแปดนั่นเองซึ่งสามตัวแอดอาวสุพรรณให้มาหางเดียวแขนๆในงวดนี้ชุดสามตัวของเขานั่นก็คือเลขเจ็ดหกแปดนั่นเองนะทุกคนเลขเรียงมาเลยเอามาลุ้นกันจะมาไหมสามตัวของแอดอาวสุพรรณเจ็ดหกแปดเราก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งเลขหกแปดแปดหกของแอดอาวสุพรรณนี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดโฮปลักกี้ค่ะแอดโฮปลักกี้ให้มาก็มีเลขหกแปดแปดหกเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยที่ห่างนี้นะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้ให้ได้คะแนนเยอะๆเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือว่าสองตัวก็ขอให้ปังๆรวยๆไปด้วยกันเลยค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้มีชุดตัวเลขเจอกันอีกค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องแห้งๆมั่นหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ